คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำพูดหยาบคายน้องๆหนูๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่ปั่นจักรยานเป็นควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เกมอยู่ห่างจากกูสองจุดสี่กิโล
สองจุดสี่ เลยเหรอ What
ไม่กูอยู่ใกล้ไอ้ภูเฮียไปหาไอ้ภูก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้แล้วนี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ่อ
ที่นี้ของกู
เฮ้ย โอ้ยมันมีรถด้วยเพื่อนมันมีรถด้วยคำถามอะเล่นไงวะเกมเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคย
<laughs> ไม่รู้ว่าเล่นยังไงไอ อ๋อนี่ไงมันมีมันมี mark บอกอยู่ว่าต้องไปทางไหนอะวิ่งหาเพื่อนก่อนเลยวิ่งหาเพื่อนวิ่งหาเพื่อน
โอ้ยโอ้ยกระต่ายทีโพส
เฮ้ยเรา เราเราต่อยต้นไม้ได้เปล่าวะเกมเนี้ยเฮ้ย
กระต่ายที่พุทธ
แล้วมันแบบไอ้ภูมันมันปีนภูเขาอยู่เว้ยแล้วมันก็ทีโพสไว้เลยมันก็คือลอยขึ้นไปเลยเฮีย
What กระต่ายเหรอ
ป่า ลาก่อนเค
เพื่อน วาย
ตายกันหมด
วายกูอยู่ในทำไมท้องฟ้ามืด มีไก่
ลาก่อนเคตายกันทั้งหมดฮะมีไก่ด้วยเหรอ
เออมีมีไก่มีไก่ <laughs> มีไก่เฮ้ยผีไม่ใช่ไก่โอ้โหแม่งเอ้ย เป็นตัวเลยโอ้มึงอยู่ไหนกันเนี่ย กูลกลกกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
เดินมาหากูอ่ะเคเดี๋ยวสักวันเราก็ได้เจอกัน
เอ่อมันบอกว่ามึงอยู่ไกลๆนู้นอะเหมือนฝนจะตกเลยว่ะเฮ้ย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 เจอเมืองอะมี
ใช่
เหมือนมีคนอยู่ข้างในเมืองด้วยว่ะมันมันเป็นมันเป็นฐานนะมันเป็นฐานทัพเลยเป็นเหมือนฐานทัพคนอะเนี่ยมันเปิด
อ๋อ
open อะ
อาจจะมีคนจริงๆก็ได้นะ
เอออาจจะ survivor
traitor จอโอ้โหแม่งเดี๋ยวแป๊บนึงเทรด
เอเตอร์แล้วก็มึงอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้นะ <chuckles>
เออกูว่าไม่น่าว่ะ
เสี่ยงเสี่ยงเกินไปนะไอ้เค
<laughs> กู กูว่าที่นี่ไม่น่าได้ว่ะแป๊บนึงเราเราเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเฮ้ยกูเจอผีพี่อ้วน
อะไรวะ
โอ้
Boomer
เอ้ย
ลาก่อนเคตายทั้งหมด
ได้ปะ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 
โอเคโดนบูโ
หาไม่
มันดูเดินช้ายังไงไม่รู้มันดูเดินช้ายังไงไม่รู้ทำไมเสียงตีซอมบี้มันโอ้ยกูเจ็บไอ้อ้าวไม่ตายเหรอไม่ตายไม่ตาย
ดน Boomer แดกเลย
ไม่ตายเรียบร้อย
ก็ ก็กูเจอ Boomer อะไรเหี้ยตัวอ้วนชิบหาย
เพื่อน
เนี่ย search รถ
ไม่มันไกลจังวะที่พวกมึงเนี่ย
เออ
โอ้โห
กูเกิดใกล้กันไงมึงอะเกิดไกล
เอ้ยพวกนายอ่ะวิ่งมาหากันปะ
ไงเราต้องค่อยๆรวมกลุ่มมันไปไง
เดี๋ยว
อ๋อเราต้องเราต้องค่อยๆรวม
โบโบซอมบี้ดิเพื่อน
ติดไฟ
กลุ่มนะ
ติดไฟ
ทำไมกูไม่เห็นมันติดไฟวะ
ติดไฟทำไมติดไฟวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บ
ไม่
อะไร
เก็บเก็บไข่ไก่ไว้กิน
มันมีอะไร
โอ้ยเหี้ย
วิ่งมาทั้งแมปมีแต่ไข่ไก่
search ขยะ
ไม่มีอย่างอื่นเลยกูฟาร์มเป็นแต่ไข่ไก่เนี่ยไปเล่นเกมทำฟาร์มไหม <laughs> อ๋อนี่ป่ะเวลาเวลาตัวเราหนักแล้วมัน
กูเจอ กูได้ไม่ใช่เหรอวะ กดบีดิ
แล้วมันแล้วมันอันนี้เปล่าวะ
ไม่ได้อะไรนะเค
เวลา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 ของมันหนักแล้วมัน มันเดินช้าลงปะ
ช้า
โอ้เดินโคตรช้าเลยแม่ง เออ ผมเป็นเพียง นักพเนจรเล่ร่อนหนึ่งคน ที่กำลังเดินตามหาเพื่อนของผมเอง
เราดูน้ำ เราดูน้ำหนักในตัวเราเนี่ย
นั่นสิ
แต่ผมเจอซอมบี้ว่ะ
ไม่รู้
แม่งเดินเหมือนไททันเลยโอ้ไททันวิปริตเหรอนี่ไงโดนกูซัดไปทีหนึ่งลงไหมเอ้ เอ้ เอ้ อ่ะอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงมันมันยังไงมันยังไงมันยังไงมันมันยังลุกได้เหรอมันยังลุกได้เหรอมันมันมันเอออ๋อกูรู้แล้วทำไมกูเดินช้ากูเผลอกดย่อแม่งเอ้ยตรงนี้มีคนรูทของไปแล้วอ่ะ
ไอ้ภูมาช่วยกู
เฮ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ย หมายความว่าเรา
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
ใกล้แล้วเหรอ เราใกล้จะเจอกันแล้วเหรอ
ใช่หรือ
นี่ไง
ใช่เหี้ยเก้าร้อยเมตร
อันนี้อะไร ไอ้ กำลังกำลังซ้อมมวยอยู่กำลังกำลังซ้อมมวยเน้นทำลายผู้หญิงเน้นทำลายผู้หญิง
เฮ้ยภูมึงควักขวานมาแล้วทุบไม้อะไม้อันหนึ่งได้เกือบสามสิบกว่าอันเลยโคตรคุ้ม
นี่
ใช่ใช่
ขนส่งอะไรอะพัสดุ ไปรษณีย์ของกองทัพทหารมันมีรถด้วยมันขับได้ปะหุยเสียงฮะเสียงมอน
เอากล้องก่อน
อยู่บนหลังรถอีกอ้าวมา
สมดิ ไม่สมทำอะไร
มาเลย มา มาเป็นเป็นผู้คุมโรงจอดรถเหรอ
มันจะเสร็จภายในชาติ
มึงเป็นผู้คุมโรงจอด
ไม่เอาแม่งละ
รถเหรอ อืมเน้นเน้นซ้ำเป็นคนที่เน้นซ้ำเป็นคนที่เน้นซ้ำ
เรา
ถ้า
แหม
ไปหาไอเคดีกว่ารู้สึกว่าไอเคแม่งน่าจะไม่ถึงอ่ะ
ไม่ซ้ำสดไม่กลัว
ก็วิ่งมาฝั่งเดียวในชาตินี้แม่งถึง
เออต้องวิ่งไปหามันละ
ใช่ไหม รูดรถอยู่รูดรถอยู่รูดรถได้ได้ดินปืนด้วย เอา
มีเตรียมตัวเนี่ยกระสุนเนี่ย
อืม
เออมีกระสุนมีดินปืนมีมีประตูด้วยประตูล็อกเปิดตู้เปิดตู้เผื่อได้ของเปิดตู้แต่ได้กล่องวัดเอามาทำอะไรวะ
กล่องในกล่องในกล่องในกล่อง
อ่าประตูนี้มันเปิดไม่ได้มันบอกมันล็อกอะเอ้ามันล็อกแต่ทำไมกูเปิดได้วะเดี๋ยวก่อนเอ้า อะไรงง หุย เดี๋ยวหุยที่นี่มันโคตรน่ากลัวเลย
มืดเอาวะไม่ชอบเลย
เพื่อนเพื่อนมามามาสำรวจกองทัพเป็นเพื่อนหน่อยดิ
สัตว์ว่าเสียงมาจากไหน
เอ้ยมาฟาร์มที่เนี่ยว่าที่นี่ได้อยู่นะที่นี่ที่นี่ของดี
เอาไป
กำลังไปแป๊บนึง
เออ
อิ้วเศษอะไรวะน่ะ
เออป้อมยามมีใครไหมครับไม่มีเลย
รู้เหมือนกัน
มีมีแต่เก้าอี้น่าจะค้นของได้อยู่ ได้ไหมไม่ไม่ได้มีคอมด้วยว่ะ เออ
มีคอมก็ทุบทุบ
ยืนเรือปะ
มันเฮ้ยมันมันทุบคอมได้เนี่ยแต่ว่ามันมี
คอมแม่ง
durability เยอะมากเลย
ก็เอาเศษเหล็กละมั้งของอะไรทุบได้หมดอ่ะ
อืม พวกนาย
กูเจอหน้าไม่ใส่หมดเลย
นั่นพวกนายใช่ไหม
โอ้ยอย่าตีกูอย่าตีอย่าตีกูอย่าตีกู
ไอ้ตรงไฟฉายเนี่ย
ไม่น่าใช่มั้ง
เอ่อ
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
ทำไมทำไมมอนเฮ้ยมอนวิ่งได้โอ้ยได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เคเคเค
เออ
ไอ้เหี้ยเคโดนสวบไอ้เหี้ย
เออ เออ
เคโดนสวบ
เออมึงยังมึงยังไงมึงยังไงแล้วอี อีป้ามึงทำมันทำ มันทำไม วิ่งอยู่ๆก็วิ่งใส่หน้ากูไอ้ เสียงอะไรอ่ะ
มืดแล้วหลอนวะ
แล้วบ้านนี้จะมีอะไรบ้าง
ว้า
โอ้ดูมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมามันเออเออเออได้ได้ทำไปทำดีทำดี
เออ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 ตี
เดี๋ยว
เออ
ตาย
กันเองนี่แหละ
เออนั่นแหละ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 กระทุ้งกระทุ้งมึงกูซ้ำกู
ไม่ตีกันเองนี่แหละจะภาพ
กูกูซ้ำกูซ้ำเรียบร้อย
เดี๋ยวเข้ามาในก่อนเข้ามาในเร็วๆ
ไม่ตีคนอื่นหรอก
มันไม่มีฮิวหรอมีแต่อาหารให้กินน่ะเฮ้ยตอนกลางคืนน่ากลัวจัดเลยเพื่อนเอ่อของเต็มตัวเลยครับ
กูกูรู้แล้วกูจะทำยังไง
ฟาร์มได้มาได้ได้มาเนี่ยได้เบ็ดได้เหยื่อตกปลา
นี่
ไอ
ได้
นี่ซ่อม
สัตว์ว่าละ
มีอะไรอ่ะ
เอา
มีมอนเหรอ
มีเพื่อนเนี่ย
มีมอน เฮ้ยห้องนี้มีปะเนี่ยฮัลโหล อุ้ย
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยมันเป็นห้องอาบน้ำโบโอ้โหเนี่ยดีเลย
แต่ชั้นสองโคตรทุเรศเลยไม่อยากขึ้นไปเลยวะ
เราควรขึ้นไปสำรวจ
ฮัลโหล
ใช่ก่อนที่มัน
อุ้ยกูตกใจรูปโอ้ยแม่ง มึงตั้งรูปได้สุดยอดมากเลยอุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงมาจากไหนอะ อ๋ออยู่ด้านนอกไอ้ขี้อ่ะ
เสียงอะไรวะ อุ้ยน่ากลัวจัดห้องนี้มีไหมเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ยมีหลายห้องดีนะเนี่ยมีหลายห้องเลย
เข้าไปตรงนู้น เออ
โอ้ยตรงนี้มีประตูทางขึ้นเพื่อน
โอ้ยเหี้ย เพื่อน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 
ไหนมีหรอมึงมาได้ยังไงประตูมันเปิดหรอหรือว่าอะไรวะข้างล่างอ่ะ
มาจากไหนเนี่ย อีเด็ก ไม่นะกูวางไฟไว้ดักหน้าประตูเลยนะเห็นไหมมึงก็ต้องเหยียบไฟดิที่มึงมา
เฮ้ย ไม่กูงงตรงที่เพื่อนกูค้ามของกันไวจังวะฮัลโหล
บ้านเรามีประตูสองทางนะประตูหลักมัน เลือดมันจะขึ้นจากอะไรได้บ้างอะ
น่าจะกินข้าวเราก็ได้แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะตกใจแม่ง
ใครเปิดประตูใครเปิดประตู
อุ้ยโอ้ยเพื่อนโบเงามึงโคตรเหมือนปีศาจเลย
เกินไปละไอ้เหี้ยนี่
เงาจริงพี่นี่น่ากลัวจริง
อันนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ปะเฮ้ยแล้วมันมีประตูไปข้างนอกอีกเหรอห้องเนี้ยอุ้ยโอ้โหใครพังประตู craft ของไงอ่ะกด Tab เหรอ
ก็แทบ
แคบแคบ
เออ
อ่ามัน craft อะไรได้บ้างวะมัน craft bandage ได้เนี่ย
ตัวอย่างอยู่
bandage ใช้ผ้า
เดินได้
มีผ้าอยู่สองอันพอดีครับได้อันหนึ่ง craft เลยครับกดกดไงอ่ะกด craft ไงอ่ะอะไรอ่ะ
มันจะมีคาบปุ่มคาบอยู่
ไหนวะไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่
เฮ้ยเฮียเซิร์ช
favorite ไว้เลยเอ่อ พันยาไปหนึ่งพันยาไปหนึ่งเอ้าทำไมทำไมใช้ bandage ไม่ได้มันไม่ให้ใช้อะมันบอกว่าสามารถไม่สามารถใช้ได้ในตอนนี้
ซอมบี้มันทำอะไรไม่รู้อยู่ด้านนอกแต่มันกำลังพังกำลังมันมันกำลังจะเข้ามา
ทางไหนข้างหลังหรือข้างหน้า
ไม่รู้กูได้ยินเสียงเนี่ย
เฮ้ยไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกเฮ้ย
มันอยู่ตรงไหนวะกูอยากรู้ใช่ไหมเลย
เสียงมาทางไหนอะข้างบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพังมาแล้ว
เฮ้ยพังพังเฮียอะไรมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บล็อกครับ บล็อกครับไม่เข้าเขา
ประตูซ้ายนี่ป่ะประตูซ้ายนี่ป่ะประตูซ้ายนี่ป่ะ
บล็อกครับบล็อก
ได้ยินเสียงมาจากทาง
<laughs> บอกทุกทางกูบอกทุกทาง
ทางฝั่งหลังบันไดนะ
ฮัลโหล
เปิดประ
ประตูไหนอะมันเสียงเหมือนหมาเลยเหมือนไม่ใช่ซอมบี้เลยอะ
เฮ้ยแต่กำลังจะเช้าแล้ว
อะไรป่ะอะไรป่ะอะไรป่ะ
ไม่ทันทำหายเลยวันที่สองแล้วอะ
<coughs> อะไรนะอะไร
เร็วเกิน น่าจะปรับชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
อย่างไว
ที่มันตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ยชั่วโมงอะ
ครึ่งชั่วโมงเออลูกนี้ปรับ
เออ
ไม่โคตรไวอะ
ชั่วโมงหนึ่งเดียวโคตรไวเลยครึ่งชั่วโมง
นี่ซอมบี้อยู่ด้านนอกเนี่ยไปตกมันไหม
ไอ้มันพังบ้านกูโอ๊ย
ไหน
โดนอะไรอ่ะ
อ๋อกับดักนี่นี่นี่มันตรงพื้นเนี่ย
โอ้โอ้กูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้เจ็บชิบหายแรงเกือบตาย
กับดักไม้ โอ้ยซอมบี้หมาซอมบี้หมา
หมา
มันติดอยู่
หมาติดบั๊ก
ซอมบี้ซอมบี้ข้างหลังอีกสองตัวเพื่อน
โอ้โหซอมบี้
เฮ้ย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 ยาไม่มีแล้วเราก็เราก็ดูเพื่อนสู้เหมือนกัน
แล้วเลือดกูเหลือสิบสาม ไอหมานั่นอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงซอกมันอยู่
ไอไอหมาอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเดี๋ยวกูเผาหมาไปนึงเผาหมาไปนึง หมามันไม่ใช่ซอมบี้มันเป็นหมาเลยมันเป็นหมาเลยหมาติดไฟหมาติดไฟหมา
แล้วหมามันหัวร้อนอย่างวะ
เออกูกูตีทะลุได้ป่าวะ เอาวิ่งไปหลังบ้านแล้ววิ่งไปหลังบ้านแล้ววิ่งไปหลังบ้านแล้วโอ้โห
เนี่ย bandage อ๋อ bandage มันเป็นยาแบบ regeneration ในสัตว์มึงต้องกดคลิกขวาไอ้คลิกซ้ายอ่ะ
เหี้ย
มัน
โดดสวบ
ใช้ไม่ได้ดิมันไม่ให้ใช้มันบอกว่า
โดด หวดลงกับดักทีเดียว
you cannot use at this time what อะไรวะ
หมี
อะไรโบเจอโบเจออะไรวะ
เข้าบ้านไม่ได้
ไม่เห็นเหรอตัวเท่าบ้านเลยนะไอ้สัตว์
ไหนวะ
หมี
ไหน
โอ้หน้ากูเนี่ย
เยอะโหตัวโคตรใหญ่โอ้ไม่เดี๋ยวมันนึง
ตัวใหญ่ชิบหาย
มันไม่ทำอะไรหรอกมันไม่ทำอะไรเชื่อเชื่อเลยเชื่อเชื่อเชื่อได้เชื่อได้เชื่อได้เอ้ยไปฟาร์มที่อื่นไม่มียาแล้วว่ายามันไม่ฮิวอะทำไมยามันฮิวไม่ได้วะมันบอกว่า
แล้วหมี เออ
you cannot use at this time อะนี่ craft bandage ที่มันใช้ผ้าสองอันปะใช่ปะ
ไม่ แต่กูก็คิด เออกูอ๋อมันอ๋อมันเมื่อกี้เชี่ยมันแสดงว่ามันไม่ใช่
มันไม่ให้ใช้ดิมันบอกว่า you cannot use at this time
มึงต้องทำ first aid ก่อนแต่มึงต้องไปเรียนก่อน bandage มันแค่นี้เฉยหรือเปล่าหยุดเลือดหรือเปล่าอ๋อนี่ไงส splint กันขาหัก bandage น่าจะกันเลือดไหล
เอ้าเราจะเพิ่มเลือดไงอ่ะ
ก็ต้องไปทำต้อง craft first aid จะกว่ามึงจะ craft first aid มึงต้องไปเรียนก่อน
โอ้โหเรียนไหนวะเนี่ยมีโรงเรียนเปิดสอนด้วย เอ้ยแล้วทำไมข้างนอกมีหมอกอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ชอบมาพากล
ไซเลนฮิล
ไซเล่นฮิวไม่เอาดิ
เลยว่ะเพื่อน ไปไปไปค่ายทหารกันไปค่ายทหารกัน
ไปเถอะไม่มีไม่มี
ไปไปไป ของไม่มีฟาร์มแล้วไปไปทางนู้นนะทางทางที่เรามา
หมอกไม้ บ้านบ้านบ้านหลังแรกในเกมนี้
ฮัลโหล
แล้วซอมบี้อยู่ด้านนอก
มาอยู่ อยู่ได้พักเดียวแล้วพวกเราก็ระเบิด
อยู่ด้านนอก
ฮัลโหล นี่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 เฮ้ยกูได้ยินเสียงมอนเอ้าแล้วกูเดินข้ามมอนมามาพวกกูมีพวกกูมีสามคนพวกกูแล้วไปกูโดนวะโอ้โหหน้าแดงไอ้โบกูหน้าแดง
hunter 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 เหี้ย เดี๋ยวไม่ใช่กู
ไอ้เลือดมีสิบสามมาทำไงดีเข้ามาข้างในแล้วอะไม่รู้มีอะไรมั่งอะ
เอ่อข้าวกูเหลือห้าสิบหาอะไรกินแบบ
ฮัลโหล หุย
search ที่
มีคนนั่งอยู่ด้วยโบ
คน
คนพ่อไงเหี้ยตื่น
เอ้าแล้วมันลุกมันลุกไอ้ มันมีชุดมันมีชุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึง มึงมันมาหน่อยเดี๋ยวมันหลายคดีเหรอเอ้าล้มล้มล้มมีชุดกันไฟด้วยเอ้าตายแล้ว
ตายโอ้ย เคเคดูเพื่อนเค
what เอ้า search เลย search ทุกอย่าง search
ไอ้นี่นี่ไอ้ไอ้นี่มีข่าว
อุ้ยเจอโอ้โหเจ็บเจ็บใครตีกู
กูกูกูจะตีกล่องไง
โคตรแรงมีกระดาษด้วยมี paper paper ไปทำอะไรได้วะ paper อ่านเหรอ paper สามารถใช้กับวัสดุอุปกรณ์อื่นเอาไปทำกระสุน
โอ้
ไอ้หมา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 
ลูกซอง เฮ้ยทำไมมืดวะหมาเฝ้าหมาเฝ้าบ้านเอ้ยอย่าเพิ่งกัดกูไม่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 เอาไม่
โอ้ยเยอะจังอะ แล้วหมามัน
ไม่เอา
โอ้ยกูขาหักกูขาหักช่วยกูที
ไม่เอา โบกูจัดการหมาอยู่
โอ้โอ้โอ้
หมาเอ๋
เลือดมาละอาบเลือดแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยหมาหัวหัก
ฝนตกนี่ว่า
มึงดูหัวหมาดิมึงดูโอ้โอโอ้โอโอ้โอมึงเลิกพังประตูเข้ามาไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยมึงเข้ามา
นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้อยู่ได้อยู่ที่มันอู้เสียงฟ้าผ่าโบกูไปแล้วกูติดไฟโบโบ โอ้ยถ้ากูไม่มีฝนนี่กูไม่รอดแล้วเนี่ย เออเออหน้าทิมหน้าทิม
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูบล็อกก่อนไอ้เหี้ย
หน้าทิมเลย ไอโบมันยังไม่ตายโบไอโบเออเรียบร้อยเป็นลมไปแล้ว
แล้วภูไปเลือดเต็มมาจากไหนวะ
อันนี้ อันนี้ตายยัง
ไอ้
อันนี้อันนี้ตายแล้วโบตายเหรอ
ตายไอ้
ไอโบ ไอโบไอโบอยู่ไหนไอโบอยู่นี่ว่าไม่ตายใครบอกตาย
ไอ้บูไม่ตายกูเนี่ยตาย
ภูวิ่งมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆซอมบี้มา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้จัดให้เดี๋ยวฝั่งนี้จัดให้เอ้ยอันนี้เอาเลย ชอบเหรอพังอ่ะ พังกรอบมันชอบอุ้ยหัวแตกโดน YouTube แบนไหมเนี่ยขึ้นเหลืองเลย
เอาละเพื่อนแล้วถามหาพวกมึงมีซอมบี้กั้นอยู่
เออสู้ๆไว้ผูโบห้องบ้านนี้เข้าได้ป่าวะเราเข้าไปดิ
มามวยไทยที่คุณเรียนนี้แน่นอน
ฮัลโหล
อือฮึ
เฮ้ยมีมอนนั่งอยู่โบมีมอนอยู่ตัวนึง
คิดมึงซ่า คิดว่ามึงซ่า
สองตัว ตัวตัว
ฮะ ฮะ
ปิดแม่งเลยประตู
เหี้ย
โคดิ้งไม่ดี
จับ
เฮ้ยมันมีสองตัวโบไอ้มันไม่ได้มีตัวเดียวมัน
กูบอกว่าไอ้สักตัวมึงไม่ฟังกู
มันมีสองตัวมันมีสองตัวมันมีสองตัวแล้วมันเรียบร้อยขาพับไปหนึ่งขาพับไปหนึ่งตัวกูไปแล้ว
เป็นฉันหนาว เห็นด้วยหนาว
เอ๊ะ
จัง
เอ๊ะเฮ้ยโบเออโบกูจอดำโบช่วยด้วยอย่าทิมกูก็พอโบมึงตีใครก็ได้อย่าตีกูแค่นั้นแหละเออ
ไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวอ้าว
โบโบ โบ
โอ้ I'm on fire
ผักชีร้อนแดงกับไฟยืด
เดี๋ยว ใครทำร้ายโบไว้ไอ้รู้ เลือดร้อนเลย เลือดร้อน โอ้ ต้องหาเสื้อผ้าหรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในบ้าน อ้าวชิบหายละเฮ้ยข้างบนขึ้นไปทำอะไรได้วะขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยไปด้วย เฮ้ยอะไรอะ
คือซอมบี้นี่คือฟาดกันเองตายเลยนะ
door lock เหรอประตูประตูล็อกประตูล็อก
เอาพวกมึงเข้ามาด้านในนี่เหรอเนี่ย
เอ้ามีสะพายข้างบนไง แล้วอันนี้คืออะไรอะ อะไรวะอ๋อทางข้างบนด่านฟ้าเฮ้ยฝั่งนู้นมันมีห้องสังเกตการณ์นะดิ
ลงยากอะมันลงไงวะ
มันมันเดินเดินเอาหน้าจุ่มไปเลยเอาหน้าจุ่มลงไป
ไม่ลงก็ยาก เออกดเอาเอาหน้าลงไป
อ๋อ
เออ
ข้างล่างแล้วกดเดินลง
มันมันเดินแล้วมันซ้อนกับคนอื่นอะเนี่ย
เชี่ยเป็นระบบที่กูเกลียดที่ อุ้ยโอ้โหตรงนี้มันประตูเลยนี่หว่าคือไอ้เชี่ยที่พังก็ก็ซอมบี้ก็เข้ามาได้เลยเนี่ย
ใช่อ๋อมันเป็นประตูออกไปข้างนอกเฉยๆเว้ยแบบไป
เนี่ยกู
อืม
ชานอันเนี้ยเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีห้องลับเอออันนี้อะไรเนี่ยห้องแดง
เออ
ฮัลโหล
พวกหมาเวน
ฮัลโหล เฮ้ยมอนสองตัว โอ้แล้วมีชุดพิเศษด้วยเหมือนอันนี้ใน Half-Life เลยอะดูดิ
ลากลากลากมามาลากมา สู้ในที่แคบเราสู้ไม่ได้ไม่งตีกันเองตาย
ลากมันออกมา ไม่ตอนนี้มึง
เอ๊ะ
มึงปิด friendly fire ได้ไหมล่ะ
จุดไฟไปก่อนจุดไฟไปจุดไฟไปก่อนไอตัวนี้ตัวตัวใหญ่เลย
ไอ้หลบไปเคไอ้เคหลบหลบ
ตัวใหญ่เลยเหรอตัวตัวใหญ่เหรอฮะตัวมันซ่ามันซ่าเอ
โอ้เออโดนกูเต็มเต็มโดนกูเต็ม
อเอาดิเอาดิเอาดิกูเสริมไฟกูเสริมไฟกูเสริมไฟ
ไอ้ตูด แทงตูดเฮ้ยเอาเอา spear กูคืนมาไอ้สัตว์
เน้นใส่ไฟด้วย มีตู้น้ำด้วย
เสียงใครวะ
ห้องนี้เป็นอะไรวะฮัลโหลอ้าวไม่ใช่เป็นทางเชื่อม ฮัลโหลอุ้ยเชื่อมีอีกมีอีกเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จอด ไอ้อะไรเหี้ย
กูเองกูเองกูกูเองกูเชื่อแน่แน่ยังไงกูจะเผาบ้านกูจะเผาบ้านเผาเมืองเผาให้หมดเผาให้หมดเลยเรียบร้อย
เฮ้ย level up แล้ว
มัน up อะไรได้ไหม level up อ่ะ
ได้ดิได้แต้มหนึ่งเอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวมันเป็นลุงอย่างนี้วะเนี่ยอ่า up ไงอ่ะเวลหนึ่งเวลไม่เห็น level up เลยมันยังเวลหนึ่งอยู่เลยทำไมวะ
กูยังไม่หนึ่งอยู่เลย
กูอัพแล้วเก่ง
เออ ไปเอามีมันมี quest ด้วย Basic Survival เนี่ยเก็บไฟเบอร์สิบอัน craft bedrolls แล้วก็วาง bedroll เหมือนวางเป็นวางเตียงมะ checkpoint อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมอนมีมอนนั่งอยู่สองสามตัวสี่ตัวเฮ้ยเยอะว่ะใช่ปะข้างใน รู้ก่อนรู้ก่อน นี่มันมีมันมีมันมีน้อง นอนอยู่สาม
อืม
เอ้ยมามาโอ้ยมันมีสามว่ะภูมันมี มาหนึ่งได้ถึงสามมาหนึ่งได้ถึงสามโอ้หน้าม่วงหน้าม่วงเอ้ยหน้ากูม่วงแล้วภูกูไปแล้วเจอกัน
ต่อยไม่ถามสุขภาพเพื่อนเลย
ภูเลือดเหลือเก้าเลือดเหลือเก้ามันไม่มีวิธี นับเลือดเพิ่มหรอ
ที่หาเลือดกูเหลือสาม
ทำไงอะรอดไงอะ คือคือถ้านี่ตายนี่แบบว่าห่างเพื่อนแน่เลย checkpoint อยู่ไกลมากต้องรีบสร้างแบบ
เนี่ยล่วงละ
สร้างไอ้นั่นน่ะ บ่ายสองแล้วต้องรีบไปที่อ่าวประตูปิดโอ้ นี่มันมี craft bedroll ได้เนี่ยใช้ไฟเบอร์ครับต้องไปหาที่แบบฐานที่มั่นของเราสักที่หนึ่งก่อน
ไอหอ เคเคไอหอเฮียนี่คือไง
เอ่อ
นั่นสิ
<laughs> เอ่อ ขึ้นไงวะมีมีปีนได้ไหมปีนได้ปะบันไดมันขาดอ่ะมันหยิบได้ไหมเนี่ยโดดได้ไหมโดดขี่คอขี่คอ
มึงหนีคนอย่าวางบล็อก
วางบล็อกเลยเหรอ
เออ
ได้เหรอ
วางยังไงอ่ะ
เฮ้ย
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
อ๋อนี่ไงเอา
<laughs> เดี๋ยว
อืม
repair this before picking it up อะไรวะต้องเอาต้องซ่อมก่อนไม่งั้นเก็บไม่ได้เหรออ่ะเอา
อ่ะ
เอาไปโดมเลยชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยวางไงอ่ะวาง E เหรอกดอะไรวางอ่ะ
สวัสดี
ที่ขวาที่ขวา
อ๋อคลิกขวา นี่ขึ้นมาได้แล้วสุดยอด ไม่รู้ว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นอ่ะตอนเนี้ยเก็บหมดอ่ะ หุย เสียงอะไรโอ้ย เดี๋ยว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 เอาบอลออกเอาบอลออกไปเดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวจะไปอยู่ดีๆมอนเกิด
เหี้ยเข้าไปปุ๊บไม่มีมอนโดดลงมาจากกำแพงสามตัว
มอนมอนไอ้
พ่อมึง
ตกใจเอ้ยโอ้ยมอนสี่ตัวห้าตัวเต็มไปหมดเลยภูกูตายแน่นอนกูตายแน่นอนภูกูตายแน่นอนกูเหลือสามกูเหลือสามโอ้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 โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นดิ
เหลือ
เหนื่อยจนตัวบิดโอ้โหเลือดเหลือสามแม่งไอ้โบ
พี่พี่จะตีกู
เฮ้ยมีไฟด้วยแต่ใช้ได้เปล่ายังไม่รู้เลย
อย่า โคตรหาเลยไม่โดดลงมาจากกำแพงไอ้โดดโดดลงมาจากเพดาน
แม่ง อยู่ไม่ลงแล้วโดนขังอยู่ในห้อง เฮ้ยมีกล่องว่ะ
โอ้โหแม่ง
นี่เนี่ยมันโดดโดดออกมาจากซีโร่นะโบ
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เพื่อนมันมี hood
อะไร
จากฮูด
มี hood แพทแพทเดย์ hood อะไรวะแพทแพทเดย์ hood
กระสุนในภูมาเก็บดิ
อ๋อนี่ไงสล็อตเพิ่มเติมมันคือสล็อตอันนี้นี่หว่าสล็อตเอาไว้แบบเขาเรียกอะไรนะแบบ แบกอะเนี่ยแบก แบกไอ อันนั้นอะเออนั่นแหละ
เยี่ยมยอด
เฮ้ย range
มึงตาทะลุละ
<laughs> ก็มีกระสุนปืนมันเยอะจังวะเดี๋ยวปืนยังไม่มีสักกระบอกเลยแม่งกระสุนอย่างเยอะคือเราต่อยต้นไม้ไม่ต้องต่อยมันพังมันก็ได้มันก็ดอกไม้ปะหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ ขาขึ้นมามันก็อันนี้ดีๆคือมึงทำทางขึ้นดีๆเลยนะ
เอ้ย โอ้เล่นเป็นไมค์ครับเลยเอามือต่อยต้นไม้อ่าครับครับอาวุธก่อนครับอะไรวะนี่ Stone Axe น่าจะใช้ตัดไม้ได้ดีกว่าเดิมนี่ไงเอาเรามี durability ด้วย โอ้ยเราขุดไม้ได้แบบเบิ่มๆเลยเว้ยเพื่อน หุ้ยคือเกมนี้มันพังของได้ทุกอย่างเลยนี่หว่ากำพงกำแพงบล็อกเบิร์กอะไรได้หมดเลยแหละตอนนี้ต้อง craft bedroll เตียง craft เตียงก่อนหนึ่งอัน เอ
นี่โต
อได้เตียงแล้วเราก็วางเตียง ทำเป็นจุด checkpoint เหรอแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนหมดวะโอ้โหอยู่ข้างบนนู่นหมดเลยเฮ้ยคิดว่าสูงงี้นี่มอนมันปีนขึ้นมาได้ปะวะ ไม่ได้ปะ
นั่นกูต้องคราฟเตียงใครเตียงมาตอนนี้
หุย เฮ้ย นี่มัน เตียงใครวะปล้นได้ไหม ไม่ได้ว่ะเป็นเตียงใครเตียง
เตียงไอ้ผู้
เกียงกู
มัน
ไปคราฟมาไปหาไฟเบอร์มา
อ่ามันหมุนเตียงไงอ่ะ อ๋อนี่ไงเอ้ย
กดที่ซ้ายที่ซ้ายหมุนที่ขวาวาง
เออ วะ วางไงอ่ะ เอ้ยได้แล้ว
อ๋อ bedroll นี่คือ save save มันคือ save point เหรอ
น่าจะมั้งนะคิดว่ามัน
ไม่ใช่
save เลยเหรอวางแล้ว save เหรอ
วางแล้ววางแล้วเหมือนจะ
อุ้ย
save เลยมีกระดูกเอาไปทำเหี้ยอะไรดี
แล้วมันสร้าง Secure Storage Chest ได้ด้วยเราสามารถยกแบบยกกล่องนี้ไปด้วยได้ปะ
ฮะ
ไอ้ Secure Storage Chest อะกล่องเก็บของอะ
ไม่น่าได้มั้ง
ไม่ได้เหรอวางวางแล้ววางเลยเหรอโอ้ยงี้ต้องตั้งถิ่นฐานเลยเนี่ย
Pipe pipe rifle pipe shotgun pipe pistol pipe machine gun กู craft อะไรดี
ไม่เอาสิ
อะไรนะ
ปืนปืนโง่ๆ
ไรเฟิลดีกว่ามั้งกระสุนไรเฟิลเรามีเยอะสุด
สร้างปืนได้ด้วยเหรอเฮ้ย เดี๋ยวมึงรีบจังวะครับปืนในไหน
craft แม่งเหี้ยเก่ง
โอ้โหไม่เอาเดียวไง
อันนี้เหรอ ทูอ๋อท่อเหล็กกาวแล้วก็ไม้เอาไปคราฟ
อ๋อท่อเหล็กกูก็มี
เออ
ปืนได้เอ้ย
นี่นี่
มีเหมือนกันบอกว่าเมื่อกี้มีท่อเหล็กตั้งหกเจ็ดอันว่าสี่อันเนี่ย
ขอ ขอ ขอกระสุนหน่อยดิกูมาไล่ยิงมอนไล่
ในกล่องในกล่องในกล่อง
แต่ไม่มีกาวมีแต่ไม้ อ่ะไม่มันมันในกล่องมันเปิดได้แค่ของใครของมันอะ
เออเจ้าของเว้ยกูเปิดไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เราปักไฟได้ป่ะปักไฟในบ้านเนี่ยเอ้ยนี่มันปักได้กดคลิกขวา โอ้โ
ว้าว
โอ้โห
หสว่างเลย
มึงปักกับอะไรอ่ะ
และเลยเดี๋ยวมึงปักกับอะไรเนี่ย
โอ้เก็บไงอะอ๋อกดอี <laughs> ปักกำแพงได้ไหมปักกำแพงปักไม่ได้ต้องปักพื้น
โอ้โห นี่ขนาดปักกำแพงนะ
อันนี้ปักกำแพง
ปักมันเอ้ามันไม่ปักแล้วว่ามันไม่ปักเอ้าทำไมเมื่อกี้กูปักได้วะทำไมวะงงเดี๋ยว เสียงอะไรมัน
อะไรวะนะ
เสียงโคตรเหี้ยเลย
เสียงอะไรอะมอนออกเหรอ
มั้ง
เฮ้ย บ้านะยังไม่มีมอนหลอกวันแรกๆแบบนี้โธ่
คงไม่ มึงมึงคงไม่ปีนขึ้นมาบนนี้หรอกนะไอ้สัส
เออเกมมันเล่นกันเจ็ดวันนี้เนี่ย
ใช่ไหมเจ็ดวันไม่ตายหรอกเจ็ดวัน มั้ง
วันวันนี้วันที่สองนะ
อ่ะ
เออแต่วันที่สามวันนะไอ้สัส
ชิวชิวของเรามีเฟือๆอยู่แล้ว
พวกเรายังเป็นยาจกกันอยู่เลย
เอ้ยพวกนายพวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
อ่าชิบหายละ ข้างล่าง
ไปทำอะไรข้างล่างหรอวะ
ไอ้ผู้ลบไอ้ผู้ลบ
ไอโบตก
ฮะ
โอ
กูเลย
้
ทำตัวเป็นพระเอกกูเลยกูลงด้วยแหละ
headshot
ยืนยืนริมเกินแล้วตัวกูไหลลงมา
เอ้ยมอนเยอะมอนเยอะ
เจ๊หลบไปหลบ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 ก็ยิง
โอ้ชิต
ไม่โดน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โบ
ล้มเหลวไอ้เหี้ย
เอ้ยเขามีเขามี spear กันกูยังไม่ craft เลย ใช่บอกวะเขาเรียกว่าอะไรนะ stone spear เนี่ยไม่ไม่มีหินนะดิ
กูอาเวท เฮ้ยกูเปียกตัวด้วย
หินเก็บไปแล้วอะ ไปที่อื่นต่อแล้วไม่รู้แล้วโอ้
แล้วของข้างบนเต็มเลย
ของ ไม่เป็นไรนี่ฐานทัพเราเราเรายกเลยเหรอเอ้ยยกเลยก็ได้วะไป
อ๋อ
จะโยกหน่อยไหม
ยกเลยก็ได้ยกยกเลยอันนี้มันทางมันใหญ่ไปอะ
หรือจะ
ดูแลยากเลยเกินว่ะ
งั้นก็รีบไปเก็บของซะเพราะตอนนี้หกโมงอะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันเร็วมากไอ้สัสนะ
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ ของผมอยู่ไหนเนี่ยอันนี้นะโอ้แล้วของมีเยอะจัดอะจะรู้ได้ไงว่าเก็บอะไรไปดีอะโบใช้กระสุนมากระสุน เจ็ดจุดหกสอง มม
ที่มันเป็นกระสุนยาวกูใช้หมด
มันมันยาวป่าวะ อ่ะ
จุดหกสองคือไอ้อันนั้นที่โบใช้
drop มา drop มาเฮ้ยสิบหกเลยเหรอโอ
ไป้ drop ไปดุ้มมาเยอะมากโดบมา
พร้อมแล้วครับ
เครโซยอันเมื่อกี้บอกที่ไปขุดมาเครซอยมี boil water น้ำต้มเหรอ
ของกูเต็มมาเพื่อน
เฮ้ยน้ำต้มว่ะ what มีกระสุนลูกซองใครใช้มั้งอะ มีป่ะ
เอามามามากูใช้กูใช้
เออ
ถ้ามึงเล่นสาย strength มึงเล่นช็อต shotgun ได้นะ strength ทำให้ shotgun แรงขึ้นเนี่ย
อยากเล่นอยากเล่นสายแบบสายดาบอะดิ
มันสายดาบก็ strength หรอมั้ง
เอ้ยผู้มี shotgun เหรอวะแบบว่าอยากอยากเอาดาบไปหวดมอนเนี่ย นี่
นี่ไง Skull Crusher เนี่ยสาย strength เนี่ยเอาค้อนไปทุบหัวแตก
ใช่เหรอ
เออเนี่ยแบบถ้ามึงถือค้อนแล้วแบบมีโอกาสทุบหัวแล้วหัวแตกเลย
แล้วก็ต้องลงอัพไอ้
เออ
Javelin Master
อ๋อนั่นสายสายสาย
อ๋อสายสายหอกนี่ว่า
perception มันสายสายอะไรสายทั่วไปอะใช้ได้ทุกอย่างมั้ง
ไม่ใช่ perception อันนี้เป็นอ่าอ๋อเออ perception นี่ว่าเฮ้ย
ไม่ Javelin มันอยู่ใน perception ไงแล้ว perception โดยพื้นฐานมันเป็นสายแบบใช้ได้หลายอย่างอะ
อ๋อ Sharp Spear Spear Throw Superman Lance
เออ ส่วน strength นี่คือ
หุยเอาเอา
strength นี่เน้นอาวุธระยะใกล้สัตว์ fortitude เน้น
โอ้ย
เน้นพวก Gatling เหรอเออ
ไหน strength วะ
อันที่สองอ่ะ มันจะมีแบบ shotgun Skull Crusher heavy armor เหมือนมึงเป็นแท้งไงอ่ะ
ชิปเป่งแล้วแล้วเราแล้วเราแล้วเราขาย skill คืนได้ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
เผื่ออัพ spear ไป โอ้โห เฮ้ยมันบวก agility ได้ด้วยนี่หว่าความเร็วอะวิ่งเร็วอย่างเงี้ยเดี๋ยวอัพอีกเดียว
ขายคืนไม่ได้
agility วิ่งแบบ The Flash
อ๋อ spear spear มึงจะเพิ่มสิบ damage แล้วก็เพิ่มระยะโยนเว้ย
เฮ้ยแจม
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่มีไม่มีพืชอะดิทำ spear ไม่ได้ไปดึงไปหาพืชก่อน โอ้
วัดไก่ที่ซอมบี้ เฮ้ยอย่าเดินดิ
มาแล้วได้
อืม
spear มาแล้ว โอ้โห spear ติดคราบเลือด สุดแจ่มอุ้ยคุยขยะมาได้ขยะด้วย
ยำมึงต้องการอะไรล่ะ
<laughs> ดีใจดีใจจังได้ขยะจากขยะ